อาคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปครับอ๋อ ถ้าคอยเอาลงมันแท่งกันมันเสียหายเลย จะไม่ได้เอาไปมกหมอเลย
ตายก็ไปหาตรงนั้น
น้อยก็น้อยโพดครับถ้าใหญ่ก็ใหญ่เกินพิกัดขอนแก่นพิจิลี ใหญ่เกินไปครับ ครับณตอนนี้ครับ ปลาสวายหายากแล้วครับปลาสวายหายากครับ มันใหญ่บ่ทันครับ
ยังไงมันก็สบาย
ว่ามัน เนี่ยบ่ได้เฮ็ดเนี่ยยากเนาะมีแต่ของหวังซื่อเนาะ
เรื่องเชื่อกับปลาเงี้ย ครับ ปลารุ่นนี้เขาบอกกลับบ้านเนาะ นี่มีปลากินเลย ถ้าคันผู้ใดว่าได้ก็
อย่าลืมครับมื้อวันที่ยี่สิบหกครับยี่สิบหกกรกฎาคมมาเล่นน้ำกันอีกครับ สำหรับบ่อบ้านโป่งแห้งครับแมตช์ที่ผ่านมา ไอ้ตั้มฟิชชิ่งเกมขอนแก่นครับเอาที่หนึ่งของป่าพิกัด หนึ่งจุดห้า เป็นปลาจระเม็ดครับ กับปลาจระเม็ดเราก็เอาลงหลายนะครับแต่ว่าขึ้นก็นิดหน่อยครับ แล้วก็ปลาจระเม็ดใหญ่กับปลาจระเม็ดใหญ่ฝรั่งไอ้มักกี้ครับ มักกี้มิกกี้มิกกี้ไอ้ ที่แม่นนี่ยังบุครับจี้จี้นะครับ
นิกกี้
มิกกี้วันซื้อหมาตัวอยู่บ้าน ครับ ครับแกมักมักเล่นเบ็ดกับมิกกี้
อันตรายอันตราย
มาอย่างบุห่ออุ้มเอาล่อเอาล่อพัดติดห่ออย่างดี กลับแล้วเสียกันไปเนาะเสียปากหมดเนาะ เดี๋ยวว่า
แรงพัดกัน
เอาพวกพวกพวกกันแล้วยังยังยังน้ำ
แปด
ห้าสิบแปดจุดหกไป
เบิ่งมัน ยังคือแดงๆแท้งกันบ่
ธรรมดาปลาปลาสวายนี่ แจ้ไปนี่จะมี น้ำสีแดงครึ่งหมดแล้วครับ
ก็บ่เดี๋ยวมาเก็บแล้วก็ออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงี้ยก่อน
แม่ก็ต้องแต่งกัน
เอาไปเลี้ยงเอา
ที่บอกไงค่อยหูว่าย้ำย้ำเปิดเมื่อเปิดค่อยสิว่ามีบ่มีตัดเรายังมีเยอะแสงว่ามีคนมาตีเนาะ หรือว่าอันอันกันเขาตีเราให้เยอะนะครับไปรถเลย
อืม นี่ก็มี
เอาตัวน้อยเอามาก่อนเอาถูกต้องแล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่
นี่ฮะ เดี๋ยวมันที่มือเอาไปที่เป็น
ตัวตอนที่หัดปีที่สามเนี่ยได้เล่นปลาใส่สิบโลบนละบาท
ว่า
ครับอาทิตย์นี้ไปที่อุดมสองนะครับ อ่า อาทิตย์ที่ฮอดนี่ครับมื้อนี้วันศุกร์
ลากคักขนาดอื่น
เสาร์อาทิตย์อีกมื้อสองมื้อนี่ครับ
มือ
มื้อฮื้อนี่ครับไป
ปลาหนึ่งจุดห้า
บ้าน ถิ่นอุดมสอง
หนึ่งหมื่นบาท
ครับ แมตหมื่นครับแมตหมื่นคันละสองร้อยพี่น้องครับ ป๋าเป่าอ้วนมาเป็นกรรมการให้ครับ อาทิตย์นี้ครับ
ไปอีกเดียว
ครับ
ขั้นหัว
ไป
ละขั้นหัว โอ้ย คอนมาสั่ง ไว้อยู่พักอ่ะ
เดี๋ยวนะ สองตัว
ที่จับหางได้
แปดจุดห้าไป
โอ้โห
ยังเงินเรียกซ่าเลย
เพลงที่หกผ่านไป
ซุ้มซุ้มแทงกันนี่แล้วมันจะว่ากินเนี่ย
หกแล้ว
คนคนดีต่อบ่เด้ กินมันกินบ่หมดเด้
เออกินลูกเบิดแล้ว รักษาตัวเนาะ แทงกัน ตัวที่เขาโรงพยาบาลได้ปลาหมอยังปลาหมอยังไรหรอวะ
โอเคครับเอาคลิปนี้ออกสักหนึ่งก่อน